ถึงทรงอดิเรกบาตไว้ได้10 วันเป็นอย่างยิ่งภิกษุใดล่วงกำหนดนั้นเป็นนิสกิยปจิตตีหนึ่งภิกษุใดมีบาตรมีแผลหย่อนกว่า5ให้จ่ายบาตรอื่นใหม่เป็นนิสกิยปจิตตีภิกษุนั้นพึงสละบาตรนั้น ในภิกษุบริษัทบาตรใบสุดท้ายแห่งภิกษุบริษัทนั้นพึงมอบให้แก่ภิกษุนั้นสั่งว่านี่บาตรของท่านพึงทรงไว้กว่าจะแตกนี่เป็นสามีจีกรรมในเรื่องนั้นอันหนึ่งมีเภสัชอันภิกขุควรลิ้มผู้อาพาธ คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยภิกษุรับประเคนของนั้นแล้วพึงเก็บไว้ฉันได้7 วันเป็นอย่างยิ่งภิกษุใดล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสกิยปจิตตี ภิกษุรู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีก1 เดือนพึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนได้รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือนพึงทำผ้านุ่งได้ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่า1 เดือนแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝน รู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือนทำผ้านุ่งเป็นนิสกิยปจิตตีหนึ่งภิกษุใดให้จีวรแก่ภิกษุเองโกรธน้อยใจชิงเอาคืนมาก็ดีให้ผู้อื่นชิงเอาคืนมาก็ดีเป็นนิสกิยปจิตตีหนึ่งภิกษุใดขอได้มาเองยังช่างหูกให้ทอจีวร เป็นนิสกิยปจิตตีหนึ่งพ่อเจริญแม่เจริญผู้ไม่ใช่ญาติสั่งช่างหูกให้ทอจีวรเฉพาะภิกษุถ้าภิกษุนั้น เขาไม่ได้ประวารณาไว้ก่อนเข้าไปหาช่างหูกแล้วถึงความกำหนดในจีวรในสำนัก ของเขาว่าจีวรผืนนี้ทอเฉพาะรูปขอท่านจงทำให้ยาวให้กว้างให้แน่นให้เป็นของขึงดีให้เป็นของทอดีให้เป็นของสางดีให้เป็นของกรีดดี แม้จะไหนรูปจะให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลแก่ท่านครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้วภิกษุนั้นให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลโดยที่สุดแม้สักว่าบิณฑบาตเป็นนิสกิยปจิตตี วันปุรณะมีครบ3 เดือนแห่งเดือนกติกาคือเดือน11ยังมาไม่ถึง10 วันอาเจก จีวรเกิดขึ้นแก่ภิกษุภิกษุรู้อยู่ว่าเจกจีวรพึงรับไว้ได้ครั้นรับไว้แล้วพึงเก็บไว้จนตลอดสมัยที่เป็นจีวรกาลถ้าเธอ เก็บไว้ยิ่งกว่านั้นเป็นนิสกิยปจิตตีหนึ่งถึงวันปุรณะมีแห่งเดือนกติกาที่สุดแห่งฤดูฝนภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่า ที่รู้กันว่าเป็นที่น่ารังเกียจมีภัยเฉพาะหน้าปรารถนาอยู่พึงเก็บจีวร3 ผืนผืนใดผืนหนึ่งไว้ในละแวกบ้านได้และปัจจัยอะไร เพื่อจะอยู่ปราศจากจีวรนั้นจะพึงมีแก่ภิกษุภิกษุนั้นพึงอยู่ปราศจากจีวรนั้นได้6 คืนเป็นอย่างยิ่งถ้าเธออยู่ปราศจากยิ่งกว่านั้นเว้นแม้แต่ภิกษุได้รับสมมติ เป็นนิสกิยปาจิตตีหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่น้อมลาภที่เขา จะถวายส่งมาเพื่อตนเป็นนิสกิยปาจิตตีปัตตวรรคที่3จบท่านทั้งหลายทำชื่อนิสกิยปาจิตตี30สิกขาบท ข้าเจ้าแสดงท่านแล้วแลข้าเจ้าถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่2ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่3ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าเจ้าย่อมทรงจำความไว้อย่างนี้ นิสกิยปจิตตีจบ